สวัสดีครับ เอฟ ซี ของพีพัทยาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วนะครับ วันนี้วันดีนะครับนี่นะครับ แดงๆแต่เช้าเลยมะยมแดงครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนของพี่แดงเขานะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะครับ เด็ดแล้วก็ใส่ปากเลยครับ นี่ครับมะยมแดงนะครับ ตรงไหนดูสิ อืม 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 เอาเม็ดมันไปเพาะ อืมหวานดีครับมะยมไม่เปรี้ยวครับ มะยมแดง
ตายมันเป็นยา
อืมเป็นยาด้วย
โควิดไม่มาหาหรอก
โควิดไม่มาหาแน่นอนครับโอ้นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ครับดูที่มะยมแดงอยู่ตัวนี้เอง
ซ่ามันจะซ่า
ไม่รู้แหละตอนนี้ผมเด็ดมาผมมาถึงที่แล้วก็ต้องเด็ดอย่างเดียวอันนี้ครับนี่ครับมะยมแดงนะครับ นะแล้วเราก็มีไก่ นี่ไก่ดำนะครับไก่ดำกำลังกำลังกำลังฟักไข่เลยไม่รบกวนเขาดีกว่าตามสบายลูก ออกไข่เยอะๆนะ นี่ครับเล้าไก่เล็กๆน้อยๆแค่นี้ ผมดูแล้ว จากนั้นมานี่ก็ประมาณเมตรเมตรครึ่งนะฮะ แล้วความยาวก็หนึ่งเมตรสองเมตรประมาณสามเมตร นะประมาณนี้ได้เลยแค่นี้ก็ทำเป็นเล้าไก่ได้แล้วนะครับเนี่ย ติดกับรั้วเลยเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีนะครับผมจะเอาไปเป็นแนวทาง ทำที่สวนบ้านพีพัทยาเนาะนี่ถ้าผมมาอยู่สวนนะผมก็จะเลี้ยงไก่ไข่ นะไม่ต้องมากนะครับ พี่แดงนี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋ออึกเหรออึกเหรออ๋อสะอึกกอไก่ ต้นมะอึกครับ มันมีอะไรแปลกๆที่ มันมีแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยมะมะอึกมะอึกกอไก่สะกดนะครับต้นมะอึกเอาไปตำน้ำพริก โอ้ยอย่างนี้ต้องหาไปลงสวนบ้านพีพัทยาสักต้นสองต้นนะครับใครๆมาก็จะได้รู้จัก มะอึกมะอึกนะครับ
มะละกอถ่ายมะละกอคู่
นี่มะละกออะไรพี่แดง แขกดำอ๋อ ตี้ตี้เองครับเนี่ยระดับระดับเอวระดับนี่ผมเองนะครับกำลังออกเลยนะครับแขกดำนะครับ โอ้ย นี่อย่างเงี้ยผมอยากมาหาความรู้นะครับผมเป็น เป็นคนที่อยากศึกษาความรู้มากๆนะครับเนี่ยโอ้ยดูสิแขกดำครับแขกดำนะครับ อีกเยอะเลยนะครับต้นไม้ในสวนเนี่ยนะในพื้นที่หนองปลาไหลนะครับอยู่ตรงนี้คือหนองหัวแรดนะครับซอยสี่นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมถ่ายวันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเดี๋ยวจะ มาดูความเคลื่อนไหวบ่อยๆฝากเพื่อนๆนะครับว่าเป็นยังไงนี่คือปลูกทุเรียนในพื้นที่ ตำบลหนองปลาไหลนะครับ ซึ่งในสวนผมผมก็ลองปลูกแล้วนะครับแต่ไม่เจริญเติบโตได้เท่านี้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องลองต้องลองดูต่อไปเนาะ นะนะครับ
ส้มโอเห็นว่าสองต้นล่างอ่ะเห็นว่าน่ะเสริมรากเนี่ยนั่นก็เสริมราก
อ่าฮะส้มโออ๋อ
นี่
ไอเนี้ยอย่างงี้ใช่ปะอย่างงี้ใช่ปะ
เออเนี่ยนะเสริมรากอ่ะล่ะดูมันติดเห็นป่ะเสียบเอาไว้น่ะเห็นป่ะน่ะนี่นี่ก็จะเสริมอีกเนี่ยรอเสริมเนี่ยนะเดี๋ยวจะรอเสริม
เออ อ่า
รอเสริมเนี่ย สามต้น บอกอีกสองอีกสามปีเดี๋ยวได้กินแน่
ก็คือเอาทุเรียนตรงกลางต้นหลักแล้วก็ปลูกอีกอีกสามต้นเอาไว้
เนี่ย
เพื่อเสริมราก
นี่นี่เนี่ยเห็นไหมเสริมนี่ก็เสริมได้
อ๋อนี่ก็เสริมรากครับโอ้ย นี่นี่เขามีหยดน้ำด้วยนะครับเนี่ย ไอเดียดีมากๆนี่อย่างนี้ก็เสริมรากอ้าวพี่แดงแล้วอย่างนี้เอามาเกาะเราเอาแค่ปาดนี่เรามาแปะติดนี่ใช่ไหม
เออ
แต่นี่เราก็ต้องปาดที่ลำต้นนี้ด้วยถูกปะ
ต้นมัน ใช่
อ๋อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวตัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวได้เวลาพอมันสูงปุ๊บเราก็โน้มโน้มกิ่งก็หาเนี่ยเห็นไหม
อ่า
โน้มปุ๊บก็เสียบเสียบนี่เลย เสริมราก
แค่นั้น
แล้วต้นนี้มันก็ไปเลี้ยงเลี้ยงต้นแม่ขึ้นมันก็สูงแข็งแรง เราก็ได้กินแล้ว
นี่วิธีเสริมรากแต่ก็ต้องเอาต้นสายพันธุ์เดียวกันของมันมามามาถูกปะอ๋อไม่จำเป็นด้วย
ไม่จำเป็นต้นอะไรก็ได้
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
นี่ขอเป็นตระกูลเดียวกันอย่างเงี้ยส้มโอที่เสริมไว้อะ
เนี่ยส้มโอแล้วก็พอเสริมรากมาดูสิครับเดี๋ยวจะได้กินแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังงามเนี่ย
ฟ้านี่ได้ความรู้นะครับเดี๋ยวเอาไปพัฒนาและนี่ก็ขอพี่เขาไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะเขาจะตอนได้ให้นะครับ อาราบิก้า เรียกถูกป่ะ <laughs> ต้นกาแฟนะครับ เดี๋ยวก็ให้พี่แดงเขาตอนไว้ให้ไปไปลงนะครับ เออดูสิ เล็กๆน้อยๆดูดูมะละกอเขาสิครับ โอ้ยเนาะ ต้องโน้มต้นไปเลยครับไม่งั้นต้นหักแน่นอน อ๋อนี่ครับ คือการปลูกต้น รอบๆอีกเพื่อที่จะเสริมรากในอนาคต
มันแข็งแรงแล้วมันโต
โอ
เราไม่ต้องก้ลัวมันแรงไงก็ไม่ตายเพราะมันหากินไม่ต้นเดียวมันหากินสามต้นเงี้ยสองต้นเงี้ย
นี่ฮะชมพู่เมืองเพชรนะครับ ผมรับประทานไปแล้วเมื่อเช้านะครับพี่เขา นี่ครับแล้วก็ห่ออย่างนี้อ่าดูสิ อร่อยจริงๆครับหวานนะครับหวานอร่อยเลย
หวานไม่กี่เท่าเลยฮะ
อืมชมพู่เมืองเพชร
หวานคือจากที่แล้ว
ดอกอะไรนะพี่เนี่ย
ทานตะวันเม็กซิโก
เนี่ยเป็นการลองหามาปลูกดูก็ไม่ต้องก็ประหยัดในการที่จะซื้อดอกไม้ไหว้พระนะครับนี่นะครับแล้วก็ตัดนี่สักสามดอกสี่ห้าดอกไปไหว้พระใส่แจกันเนาะ เนี่ยครับดอกสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องถามแล้วนะครับเรามีความรู้นะครับอันนี้คือต้นอะไรพี่แดงเนี่ย เนี่ย
ต้นสียะลาอโศกเหลือง
โอ้โหสีอะไรนะ
สียะลาต้นยะลาเออ
สียะลา อ๋อสียะลาอโศกเหลืองนะครับ
เออเออต้นมันมาจากแม่น้ำไอ้ไอ้เนี่ยไอ้อ่างเก็บน้ำไอ้นั่นน่ะทานโตอ่ะ
อ่างเก็บน้ำทานโตนะครับ คุณผู้ชมชมคลิปนี้แล้วถ้าสนใจจะซื้อต้นไปปลูกนะครับเรามีจำหน่ายนะครับติดต่อผ่านพีพัทยาได้เลยนะครับ นี่ผมก็จะต้องหาไปปลูกที่สวนบ้านพีพัทยาสักต้นหนึ่งแล้วนะครับออกดอกมาเป็นสีเหลืองเลยนะครับ อ่าโอ้ยละออจะนับเลยท่านจอ